หลังจากที่เควินเปิดประตูเข้าไปพบกับวิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์และบอกว่าอยากได้มาเป็นข้ารับใช้นั้น วิญญาณอัศวินตนนี้ชื่อเจราน เจรานจึงหัวเราะแล้วก็พูดว่าพักนี้มีแต่พวกมนุษย์อวดดีมาที่นี่เพื่อที่จะพบข้า บางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะกำจัดข้าแต่คนที่พูดกับข้าเช่นนี้ก็มีแต่เจ้า พวกเขานั่งคุยกันได้สักพักเจรานเลยยื่นลูกหวาดมาให้เควิน เควินรับแล้วก็กิน และบ่นว่าเขาพูดมากจังเลยไม่นึกว่าจะเป็นคนแบบนี้ และลูกหวาดนี้เก็บมานานเท่าไหร่แล้วรสชาติมันแปลกนะ เจรานเลยบอกไปว่าข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกินเข้าไป มันน่าจะเกิน100 ปีแล้วมั้ง ขอนับถือเจ้าจริงๆ เควินเลยรีบคายออกมาแล้วก็ปาใส่หัวของเจราน พร้อมกับบอกว่าถอดหน้ากากออก เจรานจึงบอกกับเควินว่าข้าเองก็เพิ่งตื่นในฐานะปีศาจและเคยเป็นหัวหน้าอัศวินแห่งอาณาจักรอารุคัน และไม่รู้ด้วยว่าทำไมเขาถึงเป็นอมตะ ส่วนราชาที่เคยรับใช้ก็ตายไปแล้ว อาณาจักรก็ล่มสลายแล้ว การไปรับใช้เจ้านายคนใหม่ก็ยอมรับไม่ได้ เควินยืนขึ้น แล้วพูดว่าจงใช้พลังทั้งหมดมาสู้กับข้าซะ เจรานเลยชักดาบเล่มใหญ่ แล้วพุ่งเข้าใส่เควิน เควินกระโดดหลบแล้วสวนท่าด้วยวินสแลนด์ เจรานก็ใช้ดาบปัดการโจมตีได้ทั้งหมด เควินตกใจเล็กน้อยเพราะปล่อยโคโตะไปพร้อมกับ skill แต่ก็ถูกมองออกจนหมด มิฟิน่าจึงบอกกับเควินว่า เจรานกำลังใช้เควอแอนส์ ด้วย skill นี้สามารถคาดเดาการโจมตีในระยะสั้นๆได้ ทั้งสองผลัดกันรุกผลัดกันรับ ต่างฝ่ายต่างใช้ skill ทั้งหมดของตัวเองออกมา ในระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็ดูเหมือนเจรานกำลังจะแพ้ มีเสียงผู้หญิงเข้ามาในหัวของเจรานทำให้ความทรงจำของเจรานกลับมา ภาพได้ย้อนกลับไปในความทรงจำของเจราน มีชายสวมเสื้อคลุม ชื่อว่าซิลดาเป็นทูตมาจากจักรวรรดิริเซีย ได้ชักชวนให้ราชาอารุคันทำสงครามกับเดรามิสุ แต่ราชาก็ได้ปฏิเสธไป ก่อนที่ซิลดาจะกลับไป ซิลดาได้พูดกับราชาว่าราชาจงจำคำข้าไว้ ถ้าท่านไม่ทำตามความประสงค์ของริเซีย ท่านจะต้องชดใช้กับความอวดดีของท่าน หลังจากนั้นก็เกิดโรคระบาดทั่วอาณาจักรอารุคันทำให้อาณาจักรล่มสลาย เจรานกำลังทุลักทุเลนั้นได้อุ้มลูกของเขาที่ภรรยาสั่งเสียว่าให้ปกป้องไว้ให้ได้นั้นออกมาในอาณาจักรพร้อมกับรอยแผลที่เกิดจากโรคระบาด แต่ลูกของเธอก็ทนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหวจึงได้ตายไป ภาพกลับมาที่ปัจจุบันพร้อมกับความโกรธที่เจรานถูกช่วงชิงทุกอย่างไป แล้วก็เกือบทำให้เควินพลั้งเสียท่า แต่ก็สวนกลับไปด้วยความเทพของพระเอกนั้น หลังจากที่การต่อสู้จบลง เควินก็กลับไปรับรางวัลที่สกิล แต่เขาก็ไม่ได้ไปตัวเปล่าเพราะเขาได้เจรานมาเป็นข้ารับใช้แล้ว เจรานจึงแซวเควินว่าแม่หนูที่แผนกต้อนรับนั้น ไม่คิดว่าจะน่ารักงั้นเหรอ บางทีนางอาจเป็นคนที่ดีแล้วก็มายืนข้างๆนายท่านก็ได้นะท่านราชา เมฟิน่าเลยสวนขึ้นมาทันทีว่าเดี๋ยวนะนายท่านขอหมั้นกับฉันแล้ว แถมยังบอกว่าเราเป็นเนื้อคู่กันอีกเจรานตกใจตะโกนลั่นว่าฮะอะไรนะ อย่ารีบร้อนสิข้ายังนึกไม่ถึงการหมั้นของนายท่านเลย โคโตะได้แต่ยิ้มยิ้มระหว่างทางเขาได้เดินไปเจอกับชายแก่คนหนึ่งก็คือหัวหน้ากินของเควินชื่อริโอแต่ก็เพิ่งพบกันครั้งแรกริโอเลยถามเควินว่าเจ้าคือคนที่มาจากอีกโลกหนึ่งใช่ไหมทำให้เควินตกใจมากเพราะว่าเขาไม่คิดว่าจะมีคนที่มีความสามารถเช่นนี้อยู่ใกล้ตัวแย่ละความลับของเควินถูกรู้เข้าแล้วจะเป็นยังไงต่อมาดูกันเลยค่ะ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ริโอเริ่มพูดก่อนว่าข้ารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะรวมถึงเรื่องที่เจ้าจะไปจัดการกับวิญญาณอัศวินผู้พิทักษ์ไม่สิต้องเจ้ากับลูกสมุนของเจ้าใช่ไหมเพราะเจ้านั่นคือนักอัญเชิญต้องบอกก่อนว่าคลาสนักอัญเชิญเป็นอาชีพที่หาได้ยากเควินเลยปกปิดตัวเองเอาไว้แต่ตอนนี้ก็ถูกริโอรู้ความจริงเข้าแล้วเควินกำลังกระวนกระวายอยู่แต่เจรานก็เตือนสติว่านายท่านจงสงบใจไว้สถานะของท่านปกปิดตลอดไปไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเพิ่มจำนวนพันธมิตรที่จะเก็บความลับได้ทำให้เควินสงบใจลงแต่สิ่งที่ริโอต้องการนั่นก็คือความช่วยเหลือไม่ใช่การเป็นศัตรูเขาจึงยื่นข้อเสนอให้กับเควินพร้อมกับความอิสระที่ไม่อยู่ภายใต้คำสั่งของใครถ้าองค์กรรู้ว่ามีคนแข็งแกร่งระดับนี้อยู่จะต้องถูกเรียกตัวไปแน่ๆเพราะจากการประเมินของเขาแล้วเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่ต้องทำแบบนี้เพราะราชาปีศาจกำลังจะลืมตาขึ้นมาแล้วจึงต้องรีบรวบรวมพันธมิตรแล้วก็เก็บความลับของเควินเอาไว้เควินจึงตอบตกลงแล้วก็ร่วมมือกับริโอ หลังจากกลับไปที่พักเจ้าของห้องพักก็วิ่งเข้ามากอดเควินเพราะตอนนี้เขาเลื่อนมาเป็นระดับ B แล้วเจราเลยแซวว่าท่านราชาหรือว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นจุดๆๆเควินเลยรีบสวนกลับว่าไม่ไม่ไม่เธอไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นเธอเป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่และยังช่วยอะไรฉันหลายๆอย่างอีกด้วยมิฟิน่าเลยพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบาในท่านทำไมกัน เควินถอนหายใจเฮ้ยอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหมเจ้าของโรงแรมที่นี่ชื่อคูเลียเควินบอกให้คูเลียเตรียมการเอาไว้สำหรับสองคนและเดินทางไปยังตลาดค้าทาสเจราเลยเข้าใจผิดว่า ข้าว่าราชาของเราอยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตแล้วก็มีพลังล้นเหลือเลยแหละ <laughs> เควินพูดว่าฉันว่านายเข้าใจอะไรผิดไปใหญ่ละมีเวน่าเลยพูดขึ้นมาว่าเข้าใจแล้วนายท่านกำลังหาทาสเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับปาร์ตี้ของเราใช่ไหม เควินเลยชมมิวิน่าทันทีว่าอย่างที่คิดเลยมิวิน่าถึงจะแก่แต่ก็ยังคงเป็นเทพจริงๆความจริงแล้วการต่อสู้กับเจรานมันเกินกำลังฉันไปหน่อยนะและอาจจะมีอีกหลายครั้งในอนาคตเพราะงั้นข้าจะต้องหาให้ได้คนที่ไม่เคยรับใช้ใครมาก่อนใช่แล้วฉันอยากได้ทาสสาวไงล่ะ ทันใดนั้นก็มีคนที่ถูกไฟไหม้เข้ามาใกล้เควินเลยคิดว่ามีการต่อสู้แต่ก็ความจริงแล้วมันเป็นคำสาปของฮัฟเอลที่เควินเคยเจอในตอนแรกในตอนนั้นเควินทำเหมือนไม่สนใจอะไรเพราะว่าเขาไม่มีเงินเขาจึงกลับมาอีกครั้งเพื่อช่วยฮัฟเอลคนนี้แต่ฮัฟเอลคนนี้ก็กลับมีคำสาปติดตัว ใครก็ตามที่สัมผัสแล้วจะถูกเผาเควินจึงอัปเกรด skill เพื่อล้างคำสาปของเขาเพื่อช่วยฮัฟเอลคนนี้ระหว่างที่กำลังเดินกลับฮัฟเอลก็ได้ขอบคุณเควินแล้วก็ได้แนะนำตัวว่าเธอชื่อ เอฟิล เควินจึงถามว่าเธอเป็นทาสได้ยังไง เอฟิลก็เลยตอบว่าตั้งแต่จำความได้ก็เป็นทาสแล้วแถมยังจำหน้าพ่อกับแม่ไม่ได้อีก เควินก็เลยแสดงความสงสารโดยการเอามือไปสัมผัสเอฟิล แต่เอฟิลก็ได้ก้มลงแล้วก็ถอยห่างจากเควิน เพราะไม่อยากให้ใครถูกทำร้ายเพราะคำสาปของเธออีก เควินจึงใช้ skill ล้างคำสาปให้เอฟิล และเป็นครั้งแรกที่เอฟิลได้สัมผัสกับคนอื่นทำให้เธอดีใจมากแล้วก็พุ่งเข้ามากอดเควิน หลังจากที่กลับไปที่พักแล้ว เอฟิลได้เปลี่ยนชุดกลายเป็น maid สุดสวยทำให้เควินอ้าปากค้าง แล้วก็เอฟิลก็ได้ขอให้เควินพาไปผจญภัย ในขณะเดียวกันเขตนอกเมืองมีนักผจญภัยกลุ่มหนึ่ง วิ่งหนีแบบทุกลักทุเล พวกเราต้องรีบไปบอก เรื่องนี้กับกินได้รับรู้แล้วว่าในห้องลับนั่นมีปีศาจ หลังจากที่เอฟิลมาเข้าร่วมทีมก็ผ่านมา3อาทิตย์แล้ว พวกเควินก็ออกตามล่า monster ทุกวันแล้วพวกเขาก็เข้ากันได้ดีทีเดียวเชียว หลังจากที่จัดการบอสเสร็จ เจรานถามเควินว่าเมื่อกี้เอฟิลใช้ skill อะไร เควินเลยตอบว่าอ้อเมื่อกี้เป็น skill เดิมของเธอ แต่ผสมเข้ากับเวทมนต์สีแดงกลายเป็นลูกศรเพลิงไงล่ะ และอีกอย่างที่มันรุนแรงขึ้นเพราะว่าคำสาปมังกรที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวเธอ เอฟิลมีเลเวล 20 เลเวลแล้วพร้อมกับชุด maid ที่เย็บขึ้นมาเอง ส่วนความสามารถจะเน้นไปทางด้านธนู เควินบอกกับเจรานว่าแต้ม skill เริ่มต้นของเอลฟ์มีถึง 400 เลยนะ เจรานสะดุ้งหมวกแทบหลุด เพราะคนปกติจะมี skill เริ่มต้นแค่ 50 เท่านั้น เอฟิลแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาถึง 8 เท่า เควินจึงโม้ของตัวเองบ้าง ฉันน่ะเรียน skill ตีเหล็กมานะ แล้วฉันจะทำโล่ให้นายก็รอดูได้เลย เจรานบอก โปรดทำแบบที่ใหญ่และแข็งแรงให้ข้าแล้วกัน หลังจากที่กลับเข้าเมืองแล้วเควิน เอฟิล และแองจี้ได้มากินเค้กพูดคุยกัน แองจี้ก็คือพนักงานต้อนรับที่คอยมอบภารกิจของกิวเอง แองจี้เอ่ยปากชมเอฟิลเธอนี่เก่งจริงๆนะ เอฟิลอีกเคสเดียวก็จะเลื่อนมาเป็นระดับ B แล้ว และทั้ง 3 คนก็คุยกันเรื่อยเปื่อย จนฉากที่เอฟิลป้อนเค้กให้เควิน เควินเขิน และพูดว่าเดี๋ยวสิ ไม่ใช่ว่าเราทำแบบนี้เฉพาะที่โรงแรมเหรอ แองจี้รีบแทรกทันที เอ๋เควิน นายใช้เอฟิลจังป้อนอาหารให้ตลอดเลยเหรอ เควินเลยแก้ตัวเปล่านะ มันก็แค่ตอนนี้แหละ ฉันชิมอาหารของเอฟิลเท่านั้นเอง ส่วนเอฟิลก็ตอบในเวลาเดียวกันว่า ใช่พวกเรามักจะผลัดกันป้อนอาหารให้กันตลอด แองจี้หึงและพูดว่า แต่นี่ฉันยังไม่แพ้หรอก เอ้า เควิน อ้าม เควินสวนกลับไปว่า แองจี้ทำไมเธอทำอะไรแปลกๆ แบบนั้นล่ะ ทันใดนั้นก็มีเสียงนินทาซุบซิบ เควินเลยกระซิบพูดว่าพวกเธอเอากลับไปกินที่บ้านเถอะนะ แต่คนอื่นได้ยินผิดกลายเป็นจะเอาทั้งสองคนไปกินที่บ้าน เควินพูดเบาๆพร้อมกับน้ำตาว่าเข้าใจผิดแล้วเว้ย ทันใดนั้นมีชายหนุ่ม3คนเดินเข้ามาและพูดว่าก็สงสัยนะว่าคนมารวมกันที่นี่ทำไม แต่นี่มันไร้สาระชัดๆ เควินสวนกลับไปว่า คุณเป็นใครหรอครับ ไส้ดิ่งทางซ้ายและขวาไม่รีรอ รีบแนะนำตัว จงฟังและกลัวซะ ท่านผู้นี้ก็คือเจ้าชายแห่งประเทศอันยิ่งใหญ่ของตะวันตกไซเซน เป็นผู้หนึ่งและผู้เดียวท่านทาบุระ แต่เควินก็ยังไม่รู้จัก แองจี้กับเอฟิลเลยอธิบายให้เควิน องค์ชายทาบุระสังเกตเห็นแองจี้และ เอฟิลจึงบอกให้ส่งตัวสองคนนี้ไป และยกโทษให้กับการเสียมารยาทของเควิน แต่เควินก็ไม่ยอมไส้ติ่งทั้งสองเขาจึงพุ่งโจมตีใส่เควิน แต่แค่เสี้ยววินาทีสองคนนั้นก็ถูกซัดกระเด็นติดกำแพงไปแล้ว เควินจึงถามว่าแล้วมีธุระอะไรที่นี่ องค์ชายทาบุระดกน้ำมูกกลับแทบไม่ทัน พูดว่าฉันมาที่นี่เพื่อที่จะพบกับริโอของกิลด์นักผจญภัย ได้ยินว่ามีนักผจญภัยเก่งๆอยู่ อยากจะชวนมารับใช้ข้า เควินตอบไปว่านักผจญภัยผู้นั้นก็ฉันนี่ไงทำให้องค์ชายช็อกน้ำมูกขึ้นสมองเลย ในระหว่างที่มิฟิน่าได้เดินทางกลับไปยังอาณาจักรเทวาธิปไตยแห่งเดรามิสแล้วณโบสถ์หลังเดรามิสได้มีหญิงสาวสวดภาวนาขอชี้นำจากมิฟิน่าและนี่ก็คือการปรากฏตัวครั้งแรกของมิฟิน่าถ้าเควินอัญเชิญมิฟิน่าได้แล้ว ปาร์ตี้ของเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน มาติดตามกันตอนต่อไปค่ะ